โอเคนะครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมาแกล้งเกรียนนั่นเองนะครับผม เตะเตะไปดีน้อง ก็ผมมากับ คนในเกมนะครับ พูดง่ายๆคือคนรู้จักอะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแกล้งเกรียนด้วยโอเคคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเอเวคนหล่อด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยถ้าผมกันเลยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยทุกคนเดี๋ยวจะไปแกล้งเกรียนแก๊งนี้เว้ย ไม่ใช่ มาดีครับ โอเคนะครับผมก็ มาดีครับ ขี่ไปแบบเชี่ยๆเลย แบบเร็วๆมันมีคันนึงที่ตามเรามาเว้ยเดี๋ยวเราจัดการมันเองเว้ย แบบลุมตีมันเลย2 ต่อ 1อะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนี่จอร์ด ดิวเลย น้องรัก ดิ เนะ แตกไม่ดีครับแตกหนึ่งครับคนดู วันนี้ผมก็จะไปแกล้งเกม24 ชั่วโมงในเกม GTAV ครับ
มาดีครับ ไม่เกี่ยวครับ
นี่ ถอดหมวกแล้วก็แบบ นั่นไปเลย คนดู ตัดมาครับ ผมจะมาแกล้งแก๊งนี้เว้ยคือแบบอยากจะมาลุมแก๊งเนี่ยครับ แบบทั้งหมดให้แบบลุมแบบกูสองตัวเลยกูสองคนเลย มาดี เอาไอ้เหี้ย โอเคครับคุณดูคือตอนนี้นะครับผมโดนลุมเว้ยทุกคนผมก็ต้องแบบ ตั้งหลักใช่ป่ะเพราะว่ามันลุมตีเนี่ยโอ้ยเหี้ยแม่งเล่นลุมเนี่ยคือแบบผมหนึ่งคนแล้วแบบมันหลายคนด้วย มันเยอะด้วย นี่เดี๋ยวไปนึงตั้งหลักแป๊บนึงไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ย นี่มาได้แล้วมาได้แล้วตั้งหลักได้เลยน้องแตกหนึ่งอะครับ นี่คือแบบมันเล่นแบบโอ้โหกูตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย